สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้า Unboxing นะคะของ Beauty Boxy แล้วก็ Watsons ค่ะ มาดูข้างในกันนะคะว่าจะเป็นสินค้าอะไร บอกกันเลยว่ากล่องนี้ราคาเพียง 299 บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาน่ารักมากๆเลย มาค่ะ แกะเลยนะคะ โอเค ชิ้นแรกค่ะมาแล้ว นี่ก็คือวาสลีนนะคะกลูตาไฮยาเซรั่มบัสโลชั่น โอ้ย ดีอยู่ดีอยู่ ได้วิตามิน 10 เท่านะคะ วิตามินซี 10 เท่ากันเลยทีเดียว ไม่เบาค่ะ ในชิ้นที่ 1 นะ ต่อไปชิ้นที่ 2 นะคะ ก็คือ Baby Face Gel ค่ะ อันนี้ของ Smooth E โอเคเลย นี่ก็ดีค่ะ เป็นเจลล้างหน้านะคะ ที่ 3 B Night ค่ะ อันนี้แกะกล่องให้ดูแล้วนะคะ กล่องก็ขนาดเกือบเท่าฝ่ามือเลย ไม่เบาเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ชิ้นที่ 3 แล้ว ชิ้นที่ 4 ค่ะ เป็นนี่นะคะ อาหารเสริมค่ะ บาลานซ์โปรไบโอติกนะคะ ได้มา 1 ซอง ชิ้นที่ 4 นะคะ แล้วก็ชิ้นที่ 5 จะเป็น Brightening Mask ค่ะ จะได้หน้าขาวใสนะ อุ้ย สินค้าเขาดีอยู่นะคะ ในชิ้นที่ 5 แล้วนะ ต่อไปชิ้นที่ 6 เป็น Celine Love Story เซรั่มน้ำหอมกันแดดนะคะ อันนี้ก็โอเคใช้ได้เลยนะคะสำหรับชิ้นที่ 6 นะคะ แล้วก็ชิ้นที่ 7 จะเป็นเซรั่มกันแดดทาตัวให้มาแบบซองกระจิ๋วหลิวเป็นแบบทดลองนะคะ ก็โอเคนะ สำหรับราคา 299 นะคะ แล้วก็ยังมีอีก 1 ชิ้น เป็นชิ้นที่ 7 ชิ้นที่ 8 นะคะ ก็คือนี่ค่ะ เซนก้านะคะ เป็นโฟมขนาดเล็กเนาะนี่ ไว้สำหรับพกพานะคะ ก็สรุปโดยรวมนะคะ ของที่เราได้ในวันนี้ได้ทั้งหมด 8 ชิ้นนะคะ ก็ถือว่าราคาดีงามสำหรับ 299 นะคะ แล้วเขาก็ยังให้ส่วนลดมาในซองอีกสำหรับช้อปปิ้งอีก 100 บาทเลยทีเดียว โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็นี่คือการลงทุนของเรานะคะ ที่เรียกว่าซื้อมาเป็นของขวัญฮิวใจเล็กๆน้อยๆมาแกะของนะคะ เพิ่มความตื่นเต้นในชีวิตค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ